สวัสดีครับคุณพ่อภารโรงสวัสดี
สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
พ่อ
ครับ
ค่ะ
ปานโลง
คุณพ่อพาน
พ่อ
สวัสดีค่
โล่งครับสวัสดีค
ภารโรงค่ะ
ะ
รับ
ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้เบาแอมเราทงกับทีมงานครับมาติดตามตัวเลขครับพ่อภารโรงครับ
อืม
เพิ่นเป็นภารโรงอยู่ที่ อำเภอน้ำยืนครับโรงเรียนบ้านยางใหญ่ครับ FC
โรงเรียนยังไง
โรงเรียนบ้านยางใหญ่ตำบลยางใหญ่เนาะครับเนาะ งวดต้องหันกันจังๆที่บ่ครับคุณพ่อ
จังเลยเอาผู้เดียวเลยว่างั้น
เอาผู้เดียวเลยคุณพ่อว่า
เอาผู้เดียวเลย
บ่มีผู้มาสู้บ่มีผู้มาไก่
อุ้ย
ตัวไหนก่อครับ
หมู่โตมาโตก็ได้โลดติ
ครับ เสียดายเนาะ
79บ่ครับ
ได้89
ใน
ได้แปดเก้า
ได้ 98ซื้อ 2ตัว8998ล่างบนเท่านั้น
89 8998 ครับ
อืม
สองตัว
เออ
แขนๆเลย
งวดก่อนมันพลาดซื่อๆงวดก่อน
อืม
พลาด0990
ครับ
มันพลาดยังวะงวดก่อน
ครับบ่เป็นหยังครับ
ก็สิเอาแต่งวดก่อน
งวดว่าหัน8998ครับ วันที่2พฤษภาคม
598 589ที่ว่างั้น
ครับครับ
ครับ
ได้หมด3ตัว
ครับ
อืม
โอ้ได้สามตัว
ทางบ่เอาบ่กินเลข3ตัว
อืมเอาสอง
บ่มักสามตัว
บ่มัก3ตัว
ครับ เอาครับ งวดนี้ครับ ปล่อยให้ FC นะครับคุณพ่อพาน คุณพ่อภารโรงครับ วันที่2พฤษภาคมนี่ครับฝันแนวใดครับคุณพ่อ
มันฝันต่อกันเลยเด้ฝันต่อวีกมา
ฝันต่อวีกเลย
ค่ะ
ฝันต่อวีกมา
ครับ แนวใดครับ
ฝันว่าว่านแหกวมกัน
ครับ บ้านแหกวมต่อหรือกวมกันครับ
ว่านน้ำดินนี่ล่ะว่านน้ำดินนี่ล่ะ
โอ้บริวารลงน้ำ
เออ
ห่วย
บ่ได้ว่านลงน้ำว่านโคก
ครับ
ฝันว่าได้ว่านแหสามผืนหา หมอนั่นว่านมาหมอนี่ก็ว่านมาหมอนี่ก็ว่านไป
ครับ
แหสามผืน
แหสามผืน
ให้ไอ้ว่านกวมกันนั่นนะ
กวมกันกองออกยอกไปเลยนั่นละ
ผู้ใด สิห่มผู้ใดสิอันนี้
ครับ
เออว่านแข่งกัน
ครับผม
ไผสิว่านม่วนไผสิว่านหยังก็สินะ
โอ้ไปสิวานแตกวานมุ่นงาม
เออ
ครับผม
ล่ะความฝันมีเท่านั้น
มีเท่านี้
เออ
ครับ คันถ่ายแม่นตัวเลขก็สิเป็นตัวใดล่ะครับคุณพ่อ
ที่ให้ศูนย์เลย
0 0 0บ่ครับ
จักสิ00แล้วสิ0550บาท
ครับ 0550
แหสามผืน
เออ
แต่อย่าลืมว่ามีแหสามผืนนำได้ครับ
นั่นล่ะ อะไรให้ตีเอาจังซั่น
ครับ
แหห้า
แหห้าแหหก
สามผืนก็สาม
แหห้าแหหก
ครับ
บาดนี้ว่านให้มุ่นเด้
อืม
ครับ
ผู้ใดว่านมุ่นผู้นั้นชนะนะ
ครับผม
การว่านแหว่านผู้ใดสิว่านแตกว่านมุ่น
คุณพ่อชนะอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้วาน
เอาบ่ฮู้แล้วก็หนีไผหนีมัน
นะครับ วานแล้วก็หนี้เลย
ว่านแล้วก็หนีไผหนีมัน
ครับผมอ้าวบ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชม
เออ แต่ว่างวดก่อนเนี่ยฝันว่าได้จับแหจูมขึ้น
ครับ
จับจอมมันนี่ดึงขึ้นสองจอ
ครับ ครับ
ผืนหนึ่งนั่นมีแต่ปลากับกบอยู่นำกัน
ครับผม
ผืนหนึ่งมีแต่ปลาบะ
ครับ
มีแต่ปลาอย่างเดียวจับแหสองผืนโยก
อืม
จอมันขึ้นอย่าง
ครับ
โอ้ย ล่าง8998เลยก็เลยวางสินะ
เต็มเต็ม
ครับผม
พอปลามันอยู่ล่าง
ครับ
ครับ
จอมมันอยู่เทิงสิ
ครับ
ขย้อนมาเป็น ยังไงคนแปลเอาบ่เป็นเนาะ
ครับ
ครับเอาแปลงวดนี่ครับคุณพ่อแปลงวดนี่แหสามผืนนี่ครับ
แปลงวดนี้ก็ให้5005
5005ครับ
3003
3003
คนก็3คน
ครับ
คนกับสามคนอีก
แหก็3ผืน
แหกับสามผืนครับ
สามผืน
เป็นเลขสามตัวครับคุณพ่อแปลไปฝาก
แม่น
FC
เลข3ตัว
ครับตัวไหนครับ
3ตัวก็5
ห้า
50 5อีหยังล่ะมันสิเป็นจังไดล่ะแปลจังได๋พระสิแปลเป็น
แปลบ่เป็นบ่ครับ
ค่ะ
แปลบ่เป็น
530บ่ครับ
แต่0 0 3ตัวน่ะมันมีอยู่แล้ว0 3ตัว
ครับ
เพราะว่าว่านแหไว้3ผืนมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
จังได้กับศูนย์
สิเอาหยังใส่บาด
อืมครับ
ครับ
เนี่ยก็หาตอนนี้เนาะคุณพ่อ
เอา5665ไว้นำแหน่จักหน่อยครับกันไว้
5665 5005
เลข ชุดนี้ก็งามอยู่นี่ครับ
ครับ
หรือสิเป็น500หรือ600ไปซั่น
ครับ
เพราะมันเป็นศูนย์อยู่แล้วล่ะว่านแหน่ะ
ครับแม่นๆครับคุณพ่อ
มันบ่ได้กองงอๆไว้
ครับ
ครับ
มันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับแต่ศูนย์นี่มาแท้แล้วเนาะครับ
มาแท้
ครับผม
ล้างอีกต่างหากบาน
เนี่ย
ล่าง
ตอนได้บังคุณพ่อล่าง
ล้างต่างหาก ล้างเลยล่ะ
เล่นล่างเล่นล่าง
เรียนล้างเลย
อืม
ครับผม เอาครับ
เพราะว่ามันเป็นจังซั่นเพราะว่ามันอยู่ล่าง
มันอยู่ดิน
อืมครับ
อ๋ออยู่ดิน
ครับแม่นแม่นแม่น
มันอยู่พื้นจัง
ครับ
เป็นล่างเลย
ครับ
วันนี้ล่างคุณพ่อคิดว่าตัวไหน
ล่างนี่ก็5005
5005
5005เป็นลาง
หรือสิเป็น 3003
30330 ครับ
ครับโอ้ยเนี้ย
แม่น
เนี่ยเพราะมันเหสามผืน
สอง
เนี่ยสามผืน
สองปองนี่แหละเนาะครับคุณพ่อเนาะ
นี่ล่ะ
สองปองเนาะค่ะเนาะ
ถ้ามักสามตัวก็เอาหาใส่
ไล่เอา
เป็นหา30 บ่คุณพ่อ
ให้ ไปเอาเองนะเจ้าของบ่จักแปล
เออครับสุดยอดสุดยอด
โอ้แต่คุณพ่อมากกับมาก50กับ30ค่ะ
ค่ะ
ครับสามตัวนี่530
530
แล้วก็ 5665
ค่ะ
แม่น
6006
แต่อย่าปาศูนย์
ค่ะ
ยาป๋าศูนย์ครับ
อ๋อ
อืม
FC
ถ้าวิ่งให้วิ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อย่าปาศูนย์อย่าปาหา
ครับ
ม่วนนี่ล่ะ
ครับผม
เจ้าของก็แปลบ่เป็น
ครับ
บางหันของมันแปลไง
ครับ
จับจอมแหขึ้น
เป็นปลา
ปลาอยู่เทิงกลาง
ครับ
จอมอยู่เทิง
จอมอยู่เทิง
ครับ
เอาง่ายได้78เลย
โอ้ย
8
89
89
8998รวดแล้ว
อืม ครับ
งวดก่อนยังคัก
จังๆคักแนวไหนอีกครับ
งวดก่
เว้าสู่ฟังแหน่
อนฝันว่า ของกระป๋อม
ครับ
อืม
มันคล้องบ่ได้ก็ขึ้นน้ำ
ครับ
นำเลย
มันแล่นลงมาลุ่มมาเลย ปลาเอะกระป๋อม
ครับ
มันแล่นลงมาลุ่มโอ้ยเลขล่างคักๆว่าซั่น
อืม
เอาก็ถือแซวไปเบิ่งมวยนำกัน
ตัวไหนล่ะครับถือตัวไหนล่ะครับบัดนี้
มันออกเก่าๆงวด
เก่าเก่ากระปอม
บ่โอ้เก้าเก้า
ก่อน
อืมกระป๋อมเป็นเก้าเก้าบ่ครับ
อืม
แม่น
โอ้ครับครับ
กระป๋อมมันก็เป็นเก่าๆมันแล่นมาลงมาสองตัวน่ะ
เอาครับ
โอ้กระปอมสองตัวเรียนลงมา
ครับ
เบิ่งมวยนำกันจังซี่ก็บอกเขาเลยติล่ะ
กันเบิด
มันก็ถือแล้วผู้ละ10ละ20เนาะพวกไอ้เมียก็บ่ทันอันนี้เจ้าของก็บ่ได้ซื้อนำเขาดอก
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ แนวทางดีๆครับคุณพ่อภารโรงครับ FC งวดวันที่2ครับ ทีมงานสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมีหยังอีกครับคุณพ่อ
บ่มีหยังว่าได้แค่นี้
ได้แค่นี้อุ้ยขอบคุณได้หลายครับ
มันฝันได้ซ้ำนี่
ครับผม
มันฝันต่อวีกได้นี่
ฝันต่อวีกเลย
ค่ะ
ฝันต่อวีก
ให้รวยต่อวีกเลยครับผม
ค่ะ
งวดว่าหันก็สิว่าคักบ่ มันฝันขึ้นรุ่นมาซื้อเลขแล้วฝันขึ้นรุ่นมา มันฝันว่าเก็บเห็ดหอบเอาผู้เดียว
ครับ
อืม
หอบเอาผู้เดียวเลยเฒ่าสองเฒ่าย่างมา
ครับ
โอ้ยกูแกงน้ำแนวไว้จะแกงเลยก็เลยให้เขาแบ่งเขากิน
อืม
เขาก็ได้กินนิดหน่อยเจ้าของหอบเอาผู้เดียว
อืม
อืม ก็เลยบ่ได้สามตัวเนาะ
เลยบ่ได้สามตัว
ค่ะ
ครับผม
เลยได้สองตัว
ครับ
เขาเอามาส่งมาหันเขาเมื่อมาหัน
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ปุ่นบรรทัดสว่างปุ่น
ครับ
ค่ะ
เซียวนะเซียวมา มันมางานพอ ฤทธิ์ไอ้ มันบูน่ะ มาพ้อกันว่า มันเอาบักกะลงข้วยโอ้บักกะลงสร้างไปเฮ็ด มันได้690โอ้ไอ้069วังหันงวดก้อนนั่น
ครับ
มันได้069มา เจ้าของก็ใส่069 3ตัว 09มันบ่เอาบ้าน90บ่เอาบ้าน
ครับ
มันบ่ขาดสิได้ยังวะ
ครับ
งวดนี้กูเอาแม่งผู้เดียวแล้วว่า
ครับผม
บ่บอกผู้ใดเลย
แมนครับเอา
มุ้ยผู้มาติล่ะ
ครับ งวดนี้ขอให้มาตรงๆเนาะครับคุณพ่อ
มาตรงๆโลด
ครับผม ขอบคุณได้หลายครับคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ับครับผม
คุณพ่อ
ะพอ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พานโลง
คุณพ่อพันโลกครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อภารโรงค่ะท่านผู้ชม50แล้วก็30แล้วก็60ค่ะท่านผู้ชม530หรือ56ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อภารโรงเนาะค่ะเนาะแต่ให้วิ่งให้วิ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนกับเขาจังๆเนาะค่ะเนาะ FC ท่านใดตีเป็นเลขใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกทองมีสามดาวใดเนาะค่ะเนาะ ขอให้มิโชคมิลาภประจำงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสซิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ